เดือดแน่นอนนะฮะ วิเคราะห์บอลทีมชาติไทยเจอฟิลิปปินส์คิงคัพวันนี้นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดสงขลานะครับ วิเคราะห์บอลทีมชาติไทยดวลฟิลิปปินส์ประเดิมสนามคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ นะฮะ ณ จังหวัดสงขลาทีมชาติไทยเตรียมลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เวลา สองทุ่มนะครับ ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่ หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ โค้ชมาซาทดะ อิชิอิ โค้ชทีมชาติไทยนะฮะ เพิ่งพาทัพช้างศึกบุกชนะเวียดนาม สองหนึ่ง ในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ จนถึงตอนนี้อิชิอินำทัพช้างศึก สิบ เกมนะฮะ ชนะ สาม เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สาม ซึ่งในสองใน สิบ เกมคือการเจอทีมจากอาเซียน และก็สามารถชนะได้หมดนะครับ ก็คือชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะเวียดนาม สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ด้านนักเตะ ยี่สิบสาม คนที่อิชิเรียกมานะครับ ไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะครับ นักเตะหน้าใหม่ก็ปรับตัวเข้ากับรุ่นพี่ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยตัวหลักๆอย่างปฏิวัติคำไหมพร้อมลงเฝ้าเสาแนวรับเอเลียสดอเลาะพร้อมยืนคุมเกมรับนะครับ ส่วนกองกลางยังมีวีรเทพป้อมพันธ์นะครับ ประจำการในขณะที่แนวรุกฝั่งขวาก็จะมีสุพนัทเหมือนตาชนาทิพย์สงกสิน แล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญานะครับ พร้อมปั้นเกม อยู่ด้านหลังของสุภชัยใจเด็ดอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งพร้อมที่จะสังหารประตูในเกมนี้เช่นกันนะครับ รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้นะฮะในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับปฏิวัติคำไหมนะฮะผู้รักษาประตูนิโคลัสมิเคลสันนะฮะเอเลียสดอลลอนะครับโจนาธานเข็มดีนะฮะศศลักษณ์ไหประโคนวิลเลียมเดอชา เวเดเชอร์นะครับวิรเทพป้องพันธ์สุพนัทเหมือนตาชนะชิตสงกสินเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะครับ ส่วนทีมชาติฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ชนะคู่แข่งมาแล้ว เก้า เกมติดต่อกันนะฮะล่าสุดที่คว้าชัยชนะต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยการชนะคีร์กิสถาน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องตามฟีฟ่าเดย์นะฮะล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือนะฮะมาใช้บริการกุนซือของอัลเบิร์ตปากายาสนะฮะอดีตผู้ช่วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็อดีตผู้ช่วยโค้ชบาร์เซโลนาชุดบีนะฮะโดยเพิ่งจะมารับคุมทีมชาติฟิลิปปินส์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาในการคุมทีมชาติไทยดวลกันเป็นครั้งแรกเกมแรกด้วยนะครับ นักเตะหลักๆที่น่าจับตานะฮะก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเล่นในไทยลีกนะครับนำทัพ มาโดยแนวรับอย่างเจฟเฟอร์สัน ทาบินาสนะฮะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะจอห์นแพทริกจากเมืองทองยูไนเต็ดรวมถึงอามานีอากีนาโดจากระยองแถมยังมีบรรดาลูกครึ่งอย่างซิโก้เบลลี่นะฮะแนวรุกลูกครึ่งสหรัฐรวมถึงบรรดาผู้เล่นที่เคยค้าแข้งในไทยลีกเช่นแพทริกเดโต้นะฮะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชุดนี้แล้วก็ยังมีเควินเอ็นเกรโซกองกลางตัวเก่งด้วยนะครับ สถิติที่น่าสนใจนะครับในการพบกัน ยี่สิบสี่ ครั้งนะฮะโดยทีมชาติไทยเนี่ยชนะไป สิบแปด นัดฟิลิปปินส์เป็นฝ่ายชนะ สาม นัดแล้วก็อีก สาม นัดจบลงด้วยผลเสมอกันนะครับ เป็นการพบกันครั้งแรกนะครับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยฮะโดยเกมดังกล่าวทีมชาติไทยเอาชนะไป สี่ ประตูต่อ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะแล้วก็ฟิลิปปินส์ไม่ชนะใครเลย เก้า นัด หลังสุดนะฮะแพ้ไป แปด นัดนะฮะครั้งสุดท้ายที่ไทยแพ้ฟิลิปปินส์ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนปี สองพัน เอ้ย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หรือเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ผลสกอร์ที่คาดนะฮะไทยรัฐทีวีบอกไว้ว่าไทยจะไทยจะชนะ สี่ศูนย์ นะครับวันนี้ผลสกอร์จะเป็นอย่างไรนะฮะเอาใจช่วยนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับศึกใหญ่ปลายปีนี้นะครับรายการอาเซียนคัพนะครับครั้งนี้เป็นฟุตบอลคิงคัพนะครับปลายปีนี้มันแน่นอนนะครับสวัสดีครับ